วันนี้พลังงานไพ่บอกอะไรกับคุณ วันนี้คุณจะเจอสิ่งดีๆอะไรบ้าง เราดูพลังงานไพ่เป็นดวงในรวมเป็นดวงแรนดอมนะวันนี้พลังงานไพ่จะสื่ออะไรกับคุณ เป็นคลิปโดยรวมนะ ภายในวันนี้พลังงานจะบอกอะไรกับคุณ สามใบนะ พลังงานจะสื่ออะไรกับคุณในวันนี้ คุณจะมีการเงินเข้ามา การเงินของคุณมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพ ใต้สำรับ King of Pentacles คุณคิดถึงการเงินใช่ไหม ที่ผ่านมาการเงินคุณไม่โอเคใช่ไหม ต่อจากนี้ไปการเงินคุณจะมีเข้ามาอย่างแน่นอน จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพ เขาจะมีการ support การเงินให้กับคุณนะ คุณคิดมาก คุณคิดเยอะใช่ไหม เวลานี้ ที่ผ่านมาเรื่องการเงินของคุณไม่ค่อยโอเคใช่ไหม ต่อจากนี้ไปผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมาสนับสนุน จะมา support คุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังจะเป็นจริง การเงินของคุณจะมีเข้ามาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพ จากที่คุณนับถือ